เสียขวัญตั้งแต่เห็นผงคลี ภิกษุทั้งหลาย นักรบอาชีพบางประเภท เพียงแต่เห็นผงคลีฟุ้งขึ้นในกองทัพข้าศึก ก็ขวัญหนี ครั่นคร้าม หวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะเข้าต่อต้านสงคราม นักรบอาชีพบางประเภทในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักรบอาชีพประเภทแรก มีอยู่ในโลก หาได้ในโลก ภิกษุทั้งหลาย นักบวชเปรียบด้วยนักรบอาชีพเช่นนี้ ก็มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุเหมือนกัน ในกรณีนี้คือ ภิกษุเพียงแต่เห็นผงคลี ก็ขวัญหนีครั่นคร้าม หวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ข้อว่าผงคลีสำหรับภิกษุนั้นได้แก่อะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ ภิกษุได้ฟังข่าวว่า สตรีหรือกุมารีในหมู่บ้านหรือนิคมโน้น รูปสวย เป็นขวัญตา เป็นขวัญใจ มีผิวพรรณและทรวดทรงงามยิ่งนัก ภิกษุนั้นเพียงได้ยินข่าวลือเท่านั้น ก็ระย่อท้อถอย ระทมระทด หวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ เปิดเผยถึงความเป็นผู้หมดกำลังใจต่อสิกขา บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ความที่ได้ยินข่าวหญิงงามนี้ได้ในข้อว่า เห็นผงคลีสำหรับภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนักรบอาชีพผู้นั้น เพียงแต่เห็นผงคลีฟุ้งขึ้นในกองทัพข้าศึก ก็ขวัญหนี ครั่นคร้าม หวั่นหวาด จนสะกดใจไม่อยู่ ไม่อาจจะเข้าต่อต้านสงครามฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวนักบวชนี้ว่า มีนักรบอาชีพชนิดนั้นเป็นคู่เปรียบฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย นักบวชบางคนในกรณีนี้เป็นเช่นนี้ เป็นนักบวชที่เปรียบด้วยนักรบอาชีพประเภทแรก มีอยู่ในหมู่ภิกษุ หาได้ในหมู่ภิกษุแล